แม่น ปั่นมาได้เนี่ยแป๊บนึงค่ะแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
อย่าไม่ดึงอย่าไม่ดึง ป้าอย่าไม่ดึง อย่าไม่ดึง
เขาต่อเนี่ย เขาต่อบัน
เพราะจะเลยไปหยิบเรา ช่วยกันนะนะ ไม่มีหรอ
มารายงาน เห็นได้ชี้ยังไง เห็นอยู่ ไปอ่ะเบิ่งตกนั่นได้มา
ดึงอะไรกันเขายังไม่ดึงจ้ะ
เขายังไม่ดึงเราอ่ะ
จับจับอะไรกันล่ะจับเชือกไว้ก่อน
ดูแล้วก็ละ เดี๋ยวนี้ส่งไม่ได้ละเจนเนี่ย
จับไว้ใช่พี่โจเอลจับไว้เดี๋ยวมันจะหลุด
เจ้าขอบคุณเจ้า ขอบคุณค่ะ เมื่อคืนเคลียร์ไว้อย่างที่กินอย่างประจ้าไว้
ไหนทุกวัน
กับข้าวอยู่สภาพเดิม เปิดฝาดูแล้ว
อะไรไม่สำคัญ สำคัญคือเราไม่ทิ้งกันนะพ่อหลวงเนาะนายก ศาสนาอะไรไม่สำคัญ สิ่งสำคัญคือคนทุกคนเป็นคนเหมือนกัน เดือดเนื้อร้อนใจก็เหมือนเหมือนกัน ฉะนั้นเราก็ช่วยกันนะช่วยกันให้ดีที่สุด เหมือนทุกคนเป็นญาติซึ่งกันและกันทุกคน ก็เป็น คนในครอบครัวเดียวกัน เหมือนคำกล่าวที่ว่าลงทั้งของเป็นพี่น้องกัน ฉะนั้นวันนี้เรามาเยี่ยมชมบ้านกะเหรี่ยงรวมมิตรชุมชนไทยพุทธ ชุมชนพี่น้อง ชาวคริสต์ แต่พอน้ำมาน้ำไม่ได้เลือกว่าอันนี้บ้านชาวพุทธไม่ท่วมอันนี้บ้านชาวคริสต์ไม่ท่วมไม่มีหรอก ท่วมแบบไม่เลือกที่รักไม่มักที่ชัง เช่นเดียวกันเวลาเรามาช่วยเหลือเกื้อกูลเราก็ไม่มีคำว่าเลือกปฏิบัติ จะถือศาสนาอะไรไม่สำคัญเพราะเหนืออื่นใดเราทุกคนเป็นคนเหมือนกัน โลโกปฐมิกาเมตตาเมตตาธรรมค้ำจุนโลกเมตตาธรรมค้ำจุนโลกเมตตาที่สากลคือรักคนได้ทั้งโลกวันนี้เรามาดูแล้วเนี่ยก็ได้เห็นว่าไม่ใช่แค่คนที่เดือดร้อน งูก็กลายเป็นผู้ประสบอุทกภัยเหมือนกัน เมื่อกี้ก็แจกกันไปคนละห้าร้อยบาทงูเลยได้ไปพันหนึ่งนะท่านนายก ให้เขาเอาไปซื้ออาหาร ประทังความหิวในระหว่างนี้เพราะว่าอีกนานกว่าชาวต่างชาติจะกลับมาที่กะเหรี่ยงรวมมิตรอีกครั้งหนึ่งเนาะ นั้นฝากท่านนายกเป็นหูเป็นตาด้วยนะ เอาใครที่ร่วมรับชมร่วมบริจาคกับมูลนิธิไร่เชิญตะวันรับศีลรับพรนะหนึ่งภาพแทนพันคำ เชื่อว่าหลายอย่างต่างประการอีกล้านล้านคำที่พระอาจารย์ไม่ได้พูดทุกคนรู้อยู่แก่ใจ กุศลผลบุญที่เกิดจากการมาช่วยพี่น้องเราชาวตำบลแม่ยาวันนี้กว่า สองพัน ชีวิตขอเราท่านทั้งหลายที่ร่วมบริจาคร่วมรับชมรับฟัง การถ่ายทอดสดของพระอาจารย์จงมีส่วนแห่งกุศลผลบุญ โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญ อาโรคายาปารามาลาภาสันตุติปารามังดานังวิสาสะปารมายาตินิพพานังปารามังสุขัง เอาละเดี๋ยวมาใหม่นะ ขอบคุณมากครับ อ้าวพัฒนาหลวงเดี๋ยวจะมาใหม่นะ ขอบคุณหลายนะครับ ไอเด็กคืนนี้คืนนี้กินอะไรนี่นะครับ ไอเด็กกินด้วยกันเนี่ย
ต้องค่อยๆนั่งใส่ๆได้ ต้องค่อยๆทำใจเย็นๆเจ้าเจ้าขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆเจ้า
ฟื้นฟูเศรษฐกิจการท่องเที่ยวเชียงราย เหมือนได้ช่วยชาวบ้าน
ใครที่ใครที่ฉุกเฉิน ใครที่ฉุกเฉินนายก เอาไปจัดการนะเอาไปดูแลนะ เนี่ยให้เตือนอะไรถึงเนี่ย อาจารย์เหลืออะไรที่จะบอก
เที่ยวจะมีลูกน้อยไป
มันนี่มันเอา
คนอ่อนอย่างคนอ่อนแล้วแล้วลูกแล้วลูก
รับเลยรับเลย เอาละไปก่อนนะ ไปก่อนนะลูก เดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาใหม่นะ มาใหม่ เดี๋ยวพระอาจารย์มาใหม่เพราะว่ายังมีของอีก แต่ซีหลังที่ว่าเนี่ยเดี๋ยวจะทยอยมาเนาะ วันนี้มันเย็นเอาแค่นี้ก่อน เดี๋ยวมันจะมืด เยียวยาเบื้องต้น แต่พระอาจารย์จะตามมา จะตามมา
เออกำลังเนี่ยอาจารย์ขึ้นมา
Like, share, subscribe, and get notification.